สวัสดีครับพบกับผมเขยเซกาพาชมครับวันนี้เราพากันมาเที่ยวกันน้ำตกตาดโพตอนแรกเราจะไปน้ำตาด ตาดขาม เขาปิดนะครับไม่ได้เข้า เราจังหวะ ดวงจริงๆครับมาจังหวะที่เขาปิดเขาเพิ่งปิดเขาเปิดทุกวันนะเพิ่งปิดแต่ตรง ตาดโพนี้เขาไม่ได้ปิดนะครับไปเราพากันไปชมบรรยากาศกันฮะ น้ำตก แถวในเขตบ้านแพง นครพนมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าได้เล่นหรือเปล่านะเพราะว่าพากันเข้าไปข้างในกันหมดแล้วนี่คือบรรยากาศ วันนี้จะครึ้มนะครับ พอได้อยู่ แวะมาเมื่อกี้เราจะไปน้ำตก ตาดขามเข้าไม่ได้เขาปิดนะครับ วันนี้เราจะมาตรงน้ำตาดโพ บรรยากาศครับ อยู่รอบ ที่ได้นะครับเป็นอุทยานนะครับ นี่ครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นลำคลอง ฝายทดน้ำ นี่ฮะเขต นี่เราอยู่ตรงช่วงของ ใกล้ๆบริเวณเอ่อ ถ้ำนาคาเลยนะฮะ ตอนนี้คือเราอยู่ตรง ตรงนี้ นะฮะ เมื่อกี้นี่เราจะมา ตาดขาม นี่มันปิดเราเลยถอยกันมาคืน เนี่ยบริเวณ มาก็ได้ค่ะอยู่ใกล้ๆกัน โอ้ นี่บรรยากาศ ไม่ได้เอาขากล้องมาอีกแล้วแต่ตรงโอ้เห็นแล้ว น้ำทำไมน้ำสี สีขุ่นๆเนาะ อืม หืม เดี๋ยวมา ไปดูใกล้ๆกันฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูวันนี้เราทำคลิปสั้นๆอันนี้เป็นน้ำตกตาดโพนะครับ ที่มีคนนั่งก็เราที่ว่าจะเปลี่ยนแผนนะ จะลองไปที่อื่นดูเนี่ยไปที่แรก นี่ฮะ ใช่ครับบรรยากาศ น้ำ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปต่อว่าเราจะไปไหนกัน